อย่างน้อยที่สุดจุดที่ไม่สบายนะให้ขูดไปเลยจุดที่ไม่สบายแล้วถ้ามีเวลานะครับถ้าต้องการหายเร็วเนี่ยนะครับอย่างน้อยที่สุดหลังนะครับ หลังนี่จะเป็นจุดที่ถอนพิษทุกอวัยวะเลยนะครับและทำให้ร่างกายฟื้นได้เร็วใครที่ไอเรื้อรังไข้เรื้อรังนะไม่สบายอะไรก็แล้วแต่เรื้อรังนะครับขูดหลังทั้งแผ่นเลยครับ ขูดหลังทั้งแผ่นเลยนะจะช่วยได้เยอะถ้าขูดหลังตัวเองไม่ได้ก็ให้เพื่อนช่วยขูดถ้าไม่มีเพื่อนเลยนะเราก็ทำเอาเองเท่าที่เราทำได้นะ อย่างนี้ก็ได้ ก็ทำได้ที่ทำได้ได้แค่ไหนก็แค่นั้นหรือเราขูดด้านหน้าของตัวเองก็ได้นะครับขูดด้านหน้าของตัวเองก็ได้นะขูดด้านหน้านี่แหละก็จะช่วยรักษาด้วยคือกัวซาเนี่ยขูดด้านหนึ่งมันรักษาอีกด้านหนึ่งด้วยนะครับ เช่นมีแผลที่เต้านมเนี่ยก็ไม่ต้องไปขูดนะมันเจ็บนะคุณก็ขูดตรงข้าม เนี่ยนะเจ็บฝ่าเท้าเราขูดฝ่าเท้าไม่ได้ก็ขูดหลังเท้ามันจะรักษานะคือ จุดที่ขูดซาจุดขูดซาเนี่ยมันสามารถขูดตรงข้ามแล้วมันรักษาตรงข้ามได้นะครับนี่คือจุดสำคัญของมันไปพิสูจน์ได้ครับผมพิสูจน์มาแล้วว่ามันรักษาตรงข้ามได้นี่คือประเด็นที่สำคัญนะครับ แล้วประเด็นสำคัญหนึ่งก็คือว่าจุดที่ห้ามขูดนะหนึ่งนะครับมีแผล นะสองมีฝีสามมีหนอง แผลฝีหนองหรือจุดไหนก็ตามที่ขูดลงไปแล้วรู้สึกทรมานมากเจ็บมากทรมานมากอย่าไปขูดนะ ให้ขูดตรงข้าม ถ้าเขาจะรักษานะครับหรือถ้าโอ้โหตรงไหนก็แตะไม่ได้เลยถ้าอย่างนั้นนะให้เอาผ้าชุบน้ำคลอโรฟิลหรือสมุนไพรที่ถูกกันเช็ดเนื้อเช็ดตัวไปเรื่อยๆนะหรือพอกทาเอานะจนกว่าจะเซลล์จะฟื้นแล้วค่อยขูดนะครับก็คือเซลล์ที่มันไม่เวลาขูดแล้วไม่เจ็บไม่ทรมานเกินไปแล้วค่อยขูดนะนี่จะเป็นจุดรักษาโรคทำอย่างน้อยวันละครั้งก็ได้นะครับหรือทำวันละหลายครั้งก็ได้ ลองทำดูแล้วจะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นครับปวดไหล่มั่งปวดหัวมั่งนะไม่สบายที่นั่นที่นี่มันจะลดได้เร็วลดอาการได้เร็วมากเลยผมชอบใจกัวซามากเพราะเขา แก้ปัญหาได้เร็วนะครับแล้วก็ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นจริงๆนะครับ โอเคนะครับนี่คือเรื่องของการกัวซานะก็พูดคร่าวๆไปก่อนนะครับประมาณนี้ไปก่อนเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยลงลึกอีกทีนึงนะครับว่ามันมีกลไกอะไรยังไงหรือว่ามีรายละเอียดอย่างไรนะครับอย่างน้อยเนี่ยเวลาเราไม่สบายเราก็จะได้ช่วยกันได้นะขูดช่วยกันได้ โอเคฮะอันนี้ อันต่อไปนะเอาเป็นว่าใครไม่สบายที่ไหนก็ขูดที่นั่น อันนี้นะครับเรื่องกัวซาเนี่ยไม่สบายที่ไหนขูดที่นั่นลองทำดูแล้วมันจะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นเอาตัวถอนพิษอีกตัวหนึ่งที่มันใช้แล้วได้ผลเร็วนะครับใช้แล้วได้ผลเร็วก็คือการสวนล้างลำไส้ใหญ่นะครับหรือการดีท็อกซ์นะ ใครที่ไม่สบายอะไรก็แล้วแต่ลองทำดูนะครับประเด็นสำคัญของมันก็คือว่า เลือกสมุนไพรที่ถูกกันนะประเด็นแรกเลยเนี่ยการสวนล้างลำไส้ใหญ่เนี่ย ผมสรุปสั้นๆเลยนะว่า พิษที่ลำไส้ใหญ่เนี่ยมันเยอะทั้งพิษที่เนื้ออุจจาระที่หมักหมมนะครับที่ลำไส้ใหญ่แล้วก็พิษที่ตับขับจากทุกอวัยวะออกมากองสุดท้ายแล้วมารวมที่ลำไส้ใหญ่นะครับแล้วก็พิษจากพลังงานความร้อนพลังงานที่ผิดปกติจำนวนมากเลยนะครับเกือบทั้งหมดเลยจำนวนมากเขาส่งมากองที่ลำไส้ใหญ่ แล้วเราก็ค้นพบว่าถ้ามีการสวนล้างลำไส้ใหญ่ที่ถูกต้องทำให้โรคลดลงเร็ว ทำให้โรคลดลงเร็วเพราะไม่ได้เอาพิษออกจากแค่ลำไส้ใหญ่เท่านั้นนะครับแต่ว่าสมุนไพรที่ถูกกันนั้นมันจะเข้าไปปรับสมดุลภายในทั้งหมดเลย อย่างเช่นบางคนกำลังหัวตื้อกำลัง หายใจไม่ออกหรือว่ากำลังหายใจร้อนอย่างนี้นะบางทีใส่สมุนไพรที่ถูกกันเข้าไปปุ๊บเนี่ย แล้วมันเย็นหน้าอกเย็นหัวเลยนะ แสดงว่าพลังงานมันเข้าไปปรับทั้งหมดเลยนะครับ ประเด็นสำคัญก็คือว่าดีท็อกให้มันถูกหรือสวนล้างลำไส้ให้มันถูกนะครับถ้าถูกก็คือว่าใส่สมุนไพรให้มันถูก ถ้าเรามีภาวะร้อนให้เราใส่สมุนไพรเย็น ถ้าเรามีภาวะเย็นก็ใส่สมุนไพรที่ร้อน นะครับ นั่นแหละถ้าเรามีภาวะเย็นก็ใช้เย็นผ่านไฟ หรือใช้เย็นนั้นใส่ที่ร้อนเล็กน้อยนะตอนนี้เลือกให้มันถูกเพราะว่าคนทุกวันนี้ทำดีท็อกไม่ค่อยถูกบางคนนะใช้กาแฟแล้วไม่สบายอย่างเงี้ยเขายังทำอยู่นะตับแย่นะผมมีหลายคนที่เขาใช้กาแฟแล้วรู้สึกเพลียรู้สึกล้าสุดท้ายไปตรวจตับตับเสื่อมเลยนะเพราะกาแฟนะมันถูกกับเมืองหนาวโดยค่ารวม กาแฟเนี่ยมันถูกกับเมืองหนาวเมืองหนาวเนี่ยกาแฟเนี่ยมันร้อนใช้เล็กน้อยมันจะอุ่นสบายจุดสบายคือจุดรักษาโรคที่เมืองหนาวจุดหายโรคคือจุดอุ่นสบายที่เมืองร้อนเนี่ยจุดหายโรคค่าเฉลี่ยรวมคือจุดเย็นสบายนะสรุปแล้วเราต้องเลือกไอ้สมุนไพรที่เราใส่เข้าไปที่ลำไส้แล้วเรารู้สึกสบายแล้วถ่ายมาแล้วมันโล่งสบายอ่ะต้องเลือกให้มันถูกนะก็ใช้หลักร้อนเย็นนี่แหละในการเลือกหรือง่ายที่สุดเลยนะเรากินอะไรสบายใช้ตัวนั้นแหละดีท็อกซ์นะ ใช้ตัวนั้นแหละดีท็อกซ์ยกเว้นบางคนที่เขาถูกกันกับกาแฟนะเขาใช้กาแฟแล้วเขาสดชื่นสบายเขาก็ใช้ได้นะแต่บางคนที่ใช้กาแฟแล้วรู้สึกไม่สบายแปลว่าไม่ถูกกันกับเขานะ ให้เลือกใช้สมุนไพรที่ถูกกันความจริงในน้ำคลอโรฟิลนั่นแหละใช้ดีท็อกซ์ได้ น้ำคลอโรฟิลนั่นแหละเนี่ยน้ำยานางใบเตยบัวบกปักกิ่งอะไรต่างๆพวกนี้น้ำคลอโรฟิลเนี่ยแบ่งไปดีท็อกซ์ได้ครับใช้ง่ายที่สุดเลยใช้น้ำคลอโรฟิลเนี่ยนะประมาณครึ่งแก้ว น้ำคลอโรฟิลประมาณครึ่งแก้วนะครับแล้วใส่น้ำเปล่าถ้าใครถูกกับน้ำเปล่านะคือใช้แล้วสบายหรือใส่น้ำอุ่นเข้าไปแล้วก็สวนล้างลำไส้ได้นะครับหรือใครที่มีภาวะเย็นแทรกก็จะใส่น้ำตะไคร้ด้วยก็ได้นะพวกนั้นนะครับเข้าไป โอ้ ฮะโมอ๋อที่ลำไส้ใหญ่อย่าใส่เข้มข้นนะใช้ครึ่งแก้วถึง1แก้วพอ อย่าใช้เข้มข้น นะว่าแล้วกินซะเลย ที่ลำไส้ใหญ่จะเป็นจุดลมปราณที่สำคัญนะเพราะผมทดลองแล้วว่าถ้าใช้ข้นๆเนี่ยเวลาดีท็อกซ์แล้วจะไม่สบาย มันเป็นจุดที่พลังงานเคลื่อนเข้าไปทุกอวัยวะเร็วมาก ถ้าใครใส่อะไรเข้าไปนะเพียงนิดเดียวเนี่ยมันเคลื่อนไปพลังงานมันเคลื่อนไปทั่วเร็วมากเลยไปปรับสมดุลเร็วมากและเข้มข้นมาก นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ลำไส้ใหญ่อย่าใส่เข้มข้น หลายคนอยากหายเร็วอ่ะก็เลยกินใส่ไปข้นๆมันจะได้รักษามากๆนะเสร็จเลยนะครับถ้าใส่เข้มข้นปุ๊บมันจะไม่สบายเป็นส่วนใหญ่พลังชีวิตจะไม่เต็ม ให้ใส่เจือจางเท่าที่เราสบายมันจะมีจุดหนึ่งอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งแก้วครับเท่าที่ทดลองนะบางคนอาจจะมากหรือน้อยกว่านั้นก็ไปดูความจริงก็แล้วกันนะครับว่าของเราเป็นเท่าไหร่นะ ก็ลองทำดูนะครับมันถอนพิษได้เร็วนะอ้าววิธีการก็คือว่าใส่สมุนไพรเข้าไป นะใส่สมุนไพรเข้าไป นะใส่เต็มนี้ก่อนก็ได้นะใส่เข้าไปเต็มนี้ก่อนก็ได้นะแล้วก็เปิดน้ำไล่น้ำออกครับ พอไล่อากาศออกนะพอไล่อากาศออกง่ายที่สุดเลยจุ่มน้ำนี่เลยนะให้มันหล่อลื่น <laughs> จุ่มน้ำสมุนไพรนี่แหละ นะให้มันหล่อลื่นนะครับ นะเสร็จแล้วก็วัดเข้าไปประมาณ1นิ้วมือของเรานะนิ้วมือขยาวเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะนิ้วชี้นะเสร็จแล้วก็หักสายไว้แล้วก็สอดเข้าไปที่ทวารของเรานะครับแล้วยกอันนี้ขึ้นไปประมาณ2ศอกนะสูงประมาณ2ศอกถ้ามันสูงกว่านั้นให้หักสายแล้วก็ค่อยปล่อยน้ำเข้าไปนะครับแต่สูงที่พอดีนี่จะประมาณ2ศอกนะจะยกก็ได้จะแขวนก็ได้นะครับแล้วค่อยๆปล่อยน้ำเข้าไปที่ทวารของเราจะยืนทำก็ได้นั่งทำก็ได้นอนทำก็ได้นะครับได้หมดนะ แล้วปล่อยน้ำให้ไหลเข้าไปที่ทวาร มันจะไหลเข้าไปที่ทวารของเรานะครับค่อยๆให้เขาไหลเข้าไป ปริมาณที่ใส่เข้าไปคือปริมาณที่ทนได้โดยไม่ยากไม่ลำบากถ้าใช้จะเริ่มปวดท้องเริ่มทนได้ยากได้ลำบากให้พอนะครับให้เราพอแล้วก็หมุนวนลำไส้ของเราหมุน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 นะพอปิดสายล็อกไว้ นะครับ ไม่ต้องไปเอาตามตำราเขานะว่าเท่านั้นเท่านี้นะดูมันบางคนมันใส่ไม่ถึงอ่ะบางคนเข้าไปนิดเดียวเขาก็เริ่มลำบากแล้ว แต่ก็เอาเท่าที่เราทนได้โดยไม่ยากไม่ลำบากแล้วก็หมุนวนที่ท้องวนวนวนไปนะ พอเราปวดท้องไประบายออกเลยนี่คือง่ายที่สุดนะครับ เราจะพบว่ามันลดโรคภัยไข้เจ็บได้เร็วครับเพราะว่าร่างกายคนเราเนี่ยนะมันจะระบายพิษมาที่ลำไส้ใหญ่ แล้วถ้ามันเกิดการอุดตันนะแม้เราจะถ่ายปกตินี่แหละแต่บางทีมันจะมีเนื้ออุจจาระแปะขวางไว้เนี่ย พิษที่อยู่ในตัวของเราเนี่ยมันออกไม่ได้เพราะว่าลำไส้ใหญ่มันขวางไอ้เนื้ออุจจาระมันขวางไว้อะ บางทีมันแปะที่ลำไส้ที่ผนังอะมันขวางไว้มันออกไม่ได้พอออกไม่ได้นะมันเผาข้างในเลยนะข้างในเสื่อมเลยแต่พอเราทำท่อไอเสียให้โล่งเนี่ยเขาเรียกว่าท่อไอเสียพวกนี้นะ พอมันโล่งปุ๊บนี่มันจะระบายพิษออกได้ดี พอระบายออกได้ดีปุ๊บเซลล์ข้างในมันจะฟื้นเลยครับ นี่คือจุดสำคัญของการ สวนล้างลำไส้ใหญ่ไม่ใช่แค่ว่าเขาจะรักษาเฉพาะที่ลำไส้ใหญ่นะไม่ใช่เขารักษาแค่นี้นะเขารักษาทั้งตัวเลย นะครับเขารักษาทั้งตัวเลยนี่คือจุดสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้สมุนไพรที่ถูกกันเนี่ยทั้งตัวจะแข็งแรงขึ้นทันทีเลยนะครับเป็นประโยชน์อย่างนี้แล้วเราจะเบาตัวแล้วก็มีกำลังถ้าเบาตัวมีกำลังขึ้นนะก็ตรงกับพระพุทธเจ้าเลยนะถ้าสบายเบากายมีกำลังขึ้นก็แปลว่าข้างในนั้นมันฟื้นมันรักษาตัวเองนะครับช่วยให้โรคหลายโรคลดลงได้เร็วนะครับอันนี้เป็นการสวนลำไส้ใหญ่นะถ้าใครพร้อมหรือใคร ทุกข์ทรมานเรื่องนั้นเรื่องนี้มากๆก็ลองทำดูนะครับแต่ถ้าใครยังไม่พร้อมก็ฟังไปก่อนนะก็ยังไม่ต้องทำก็ได้ฟังไปก่อนก็ได้นะไอ้9ข้อที่ว่านี่ไม่จำเป็นต้องทำทุกข้อนะ ข้อไหนที่เราสบายใจที่จะทำก็ทำนะครับข้อไหนที่ไม่สบายใจโอ้ยนี่เรายังไม่พร้อมหรอกอะไรมันแก่ก้นก็ไม่รู้นะยังไม่พร้อมอะไรเงี้ยนะเราก็ยังไม่ต้องทำนะ ข้อไหนยังไม่พร้อมก็ยังไม่ต้องทำนะข้อไหนที่พร้อมเราก็ทำนะไม่ได้หมายความว่าต้องทำทุกข้อแล้วแต่นะใครพร้อมจะทำข้อไหนก็ทำนะโดยเฉพาะเลือกทำข้อที่เรารู้สึกสบายนะครับทำวันละครั้งก็ได้นะครับหรือใครจะทำเช้าเย็นก็ได้เวลาป่วยหนักนะ ก็นะเรื่องสำลักลำไส้จะเอาประมาณเท่านี้ก่อนนะครับเราสู่ฟังคร่าวๆก่อนเพราะว่าบางท่านจะได้เริ่มถอนพิษตั้งแต่วันนี้เลยนะไม่งั้นไม่รู้จะสะสมมาทำไมนะหรือบางครั้งกินอาหารล้างพิษหรือพิษมันจะตีนะกินอาหารล้างพิษหรือพิษมันจะตีบางทีในบางคนนะบางคนที่ลมปราณทะลุทะลวงจะเบาสบายมีกำลังไปเลยนะสบายเบากายมีกำลังแต่บางคนมีพิษมากๆแล้วลมปราณมันยังไม่ทะลวงอ่ะแล้วพอกินอาหารที่ถูกกันอีกเซลล์จะมีกำลังนะพอมีกำลังมันรู้ตัวว่าอะไรเป็นพิษมันบีบออกเลยนะ เพราะมันบีบมันจะไม่สบายตรงนั้นตรงนี้ขึ้นอ่ะพอเกิดอาการไม่สบายที่ไหนก็แล้วแต่นะ กินน้ำคลอโรฟิลเข้าไปขูดซาออกเลยนะขูดซาออกเลยนะหรือดีท็อกออก ดีท็อกออกขูดซาออกหรือว่าผ้าชุบน้ำคลอโรฟิลเช็ดๆนะเช็ดหรือทาสมุนไพรเข้าไปนะทาสมุนไพรในจุดที่ไม่สบายหรือกดๆนวดๆก็ได้นะครับ ให้พลังงานตรงนั้นมันเคลื่อนออกได้นะครับ มันจะช่วยรักษาโรคเรานะ โอเคฮะคราวนี้ก็ เย็นนี้นะจะบอกวิธีการรับประทานอาหารเย็นนี้นะครับ เราจะบอกวิธีการรับประทานอาหารเย็นนี้เพราะส่วนพรุ่งนี้นะเขาจะมีการพอกทาสมุนไพรมีแช่มือแช่เท้าอะไรต่างๆนะเดี๋ยวค่อยเรียนนะ พอกทาสมุนไพรเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมีฐานอยู่แถวๆนี้นะเขาเอาฐานโขลกใส่ดินสอพองแล้วก็ใส่น้ำคลอโรฟิลแล้วพอกทาไว้ในจุดที่ไม่สบายนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราคงได้ฝึกกันนะครับตรงนี้นะมันจะถอนพิษได้เร็วจะเกิดอาการสบายเนื้อสบายตัวได้เร็วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเที่ยงๆนะใครทานข้าวเสร็จก็มาเอาสมุนไพรไปพอกตัวเองก็ได้นะจะพอกรอก็ได้นะ แต่ว่าเย็นนี้นี่นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตบอกวิธีทานอาหาร มื้อเย็นก่อนนะครับ วิธีทานอาหารมื้อเย็นในค่ายสุขภาพเนี่ยนะครับเขาจะไม่ทานหนักนะไม่ทานมากเพื่อให้ร่างกายมันได้พักฟื้นมากที่สุดนะครับเพราะว่ามื้อเย็นถ้าใครกินอาหารมากเท่าไหร่ร่างกายจะทำงานมากเท่านั้นนะครับมันจะกวนเรานะแล้วมื้อเย็นถ้าเป็นไปได้ควรจะเป็นอาหารเบาๆแม้ในชีวิตจริงของเราก็เหมือนกันนะครับถ้ากินอาหารมื้อเช้าหรือมื้อเที่ยงเป็นมื้อหนักได้จะดีกว่ามื้อใดมื้อหนึ่งให้เป็นมื้อหนักไปซะนะครับมื้อเช้าหรือมื้อเที่ยงแล้วมื้อเย็นให้เป็นมื้อเบาๆอะไรก็ได้นะร่างกายมันจะพักได้ดีเซลล์จะแข็งแรงกว่าแต่ถ้าใครกินมื้อเย็นนี่หนักๆมากๆเลยนะมันจะแย่ นะครับ ร่างกายมันจะไม่ได้พักเพราะมันจะต้องย่อยทั้งคืนเลยนะย่อยทั้งคืนเลยแล้วกลางคืนเราไม่ค่อยได้ทำอะไรหรอกนะครับ เราจะกินมื้อเย็นหนักบ้างนั้นบางกรณีเท่านั้นบางกรณีที่เราโหลดงานทั้งวันทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ยนะหรือมันมีเหตุปัจจัยบางเรื่องบางราวเท่านั้นนะแต่ถ้าโดยชีวิตปกตินั้นอย่าทานมื้อเย็นเป็นมื้อหนักนะครับมื้อเย็นจะเป็นมื้อเบา มื้อเบาเราทำยังไงครับมื้อเย็นในค่ายสุขภาพเราจะทำข้าวต้มถอนพิษนะ ก็ <coughs> ข้าวต้มถอนพิษเนี่ยเขาจะใช้ข้าว1ส่วนต้มกับน้ำ7ส่วนต้มแค่พอสุกไม่ให้เปื่อยใช้ไฟกลางๆนะครับมันจะถอนพิษได้ดีมันจะต่างจากข้าวต้มที่ต้มจนเปื่อยนะครับคุณไปทำดูได้กินแล้วพลังชีวิตต่างกันความรู้สึกสบายความรู้สึกมีกำลังต่างกันนะครับการถอนพิษต่างกันเดี๋ยวผมถึงจะบอกรายละเอียดวันหน้าแต่วันนี้จะบอกว่าจะกินอย่างไรนะ เขาจะทำข้าวต้มถอนพิษเอาไว้นะครับเวลารับประทานเนี่ยถ้าเขาทำผักลวกมานะให้เราเอาผักลวกนั้นนะจิ้มเกลือ จิ้มเกลือจิ้มซีอิ๊วเข้าปากแล้วตักข้าวตามนะครับจิ้มเกลือจิ้มซีอิ๊วเข้าปากแล้วตักข้าวตาม นะ ถ้าเขาทำเป็นหรือว่าเอาเกลือซีอิ๊วโรยไปที่ผักลวกก็ได้นะครับหรือถ้าเขาทำเป็นผัดผักมานะ ถ้าเราจะต้องปรุงเพิ่มเราก็เอาเกลือซีอิ๊วโรยไปที่ผัดผักนั่นแหละนะครับที่เขาผัดมาเขาผัดใส่น้ำนะครับในรสที่เราทานแล้วรู้สึกสบายนะประมาณนั้นนะครับเอาไปโรยแล้วก็เวลากินนั้นตักกับข้าวนั้นเข้าปากก่อนแล้วค่อยตักข้าวตามนะครับ ทำอย่างนั้นนะครับอย่าเอาเกลือนะเอาซีอิ๊วหรือเอาเครื่องปรุงหรือเอากับข้าวนะไปเอาลง ในข้าวต้มนะแล้วคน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 นะเพราะอะไรครับเพราะว่า ข้าวต้มนั้นนะข้าวนั้นจะดูดซึมเอารสของอาหารไปไว้ที่ตัวเขาพอดูดซึมเอารสของอาหารไปเนี่ยนะครับจะทำให้เราต้องเติมรสในปริมาณที่มากจึงจะรู้รสนะครับเมื่อเติมรสในปริมาณที่มากจึงจะรู้รสเราจะไม่สบายมันจะเกิน นะครับมันจะเกินความต้องการของร่างกายนะครับ คนจีนเนี่ยเขากินข้าวต้มเป็นนะเขาจะเอาอะไรที่เค็มๆเข้าปากก่อนแล้วตักข้าวต้มตามนั่นคือการกินที่ถูกต้องนะครับแต่คนไทยกินข้าวต้มไม่ค่อยเป็นหรอกนะเอาอะไรมาคลุกกันหมดเลย มาปรุงซะเต็มที่เลยซัดเข้าไป กินแล้วจะไม่ค่อยแข็งแรง นะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเทคนิคการทานด้วยถ้าเราเอาอะไรเค็มๆเข้าปากก่อนเนี่ยนะครับหรือมีรสเข้าปากก่อนเนี่ยมันจะรสดีถ้ากินข้าวต้มอร่อย ข้าวต้มเนี่ยกินโอ้มันรสดีมันอร่อยนะแต่ใครไปคลุกกันหมดเลยนะมันจะไม่อร่อยแต่มันจะต้องปรุงที่มากจึงจะรู้รสนะครับนี่เป็นเคล็ดที่สำคัญนะ ทานข้าวต้มให้ถูกนะครับทานที่เราสบายสบายแค่ไหนก็แค่นั้นครับไม่ต้องกังวลอะไรและที่สำคัญนะครับถ้าในค่ายสุขภาพเนี่ยนะเราจะใช้เกลือในการปรุงอาหารเป็นหลักนะครับ ถ้าใครสามารถกินเกลืออย่างเดียวได้ในค่ายสุขภาพตลอด7วันนะ จะฟื้นร่างกายได้เร็วที่สุด เกลือจะมีพลังชีวิตสูงสุดนะครับใส่เกลือเข้าไปในรสแค่ปลาแรมปลาแรมจะมีพลังชีวิตสูงสุดนะถ้าใครอดไม่ได้ค่อยเติมซีอิ๊ว อดไม่ได้ก็ไปหาซีอิ๊วหน่อยจะลงแดงแล้วนะใครจะลงแดง <laughs> จะลงแดงแล้วขาดซีอิ๊ว <laughs> ก็ไปขอเขานะเขาก็ไม่ห้ามหรอกถ้าใครจะลงแดงจริงๆก็ไปขอซีอิ๊วเขาแม่ครัวก็ไม่ห้ามหรอกนะ ก็ไปขอซีอิ๊วเขาเติมไปนะแต่ถ้าเป็นไปได้นะลองฝึกทานเกลือนะครับเกลือจะมีพลังชีวิตสูงสุดขับพิษได้เร็วที่สุดเท่าที่ผมทดลองมานะครับเดี๋ยววันหน้าจะเล่าเรื่องเกลือให้ฟังซึ่งน่าสนใจมากนะครับแต่ถ้าใครทนไม่ไหวนะให้ทานซีอิ๊วเข้าไป ก็เติมเอาเข้าไปก็แล้วกันนะไปหาซีอิ๊วมาเติมเอานะไปขอเขาได้เสร็จแล้วในแต่ละครั้งนะครับจะมีอาหารฤทธิ์ร้อนเอาไว้อยู่นะจะมีอาหารฤทธิ์ร้อนพวกพริกขิงข่าตะไคร้อะไรต่างๆนะครับเขาจะหั่นไว้จะมีซีอิ๊วมีเต้าเจี้ยวไว้มีงาไว้หรือว่าบางทีจะมีนึ่งฟักทองอะไรไว้ในโต๊ะหนึ่งนะครับไม่ว่าอาหารกลางวันอาหารเช้ากลางวันเย็นนั่นแหละนะครับเขาจะมีพวกนี้ไว้ไม่ได้หมายถึงว่าไว้ให้ท่านไปตักกินทุกครั้งนะ <laughs> คืออันนั้นเฉพาะว่าลองกินอาหารสูตรล้างพิษดูก่อน นะถ้ากินอาหารสูตรล้างพิษแล้วสบายดีไม่ต้องไปตักพวกนั้นนะครับแปลว่าร่างกายเราอยู่ในระหว่างต้องการล้างพิษแต่ถ้าใครโอ้โหกินอาหารล้างพิษแล้วจุกเสียดแน่นมือเย็นเท้าเย็นไปหมดเลยนะไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเลยจะเป็นจะตายแปลว่าอะไรครับแปลว่ามันมีเย็นแทรกอยู่ในนั้น ร่างกายของเรานั้นมีเย็นแทรกอยู่นะถ้าอย่างนั้นนะให้ไปเติมไอ้พวกนั้นเข้าไปบ้างนะเติมไอ้พริกเติมอะไรเข้าไปบ้างก็เท่านั้นแหละนะครับไปตักเติมเข้าไปอย่าเติมเยอะเท่าปกตินะเติมเข้าไปนิดหน่อยก็พอแค่เราพอสบายและมีพลังนะครับนั่นแหละจะช่วยปรับสมดุลเรานะครับอันนี้มีไว้เผื่อบางคนที่มีร้อนกับเย็นแทรกพร้อมกันจะได้ปรับสมดุลนะครับตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นหลายท่านพอเห็นอาหารฤทธิ์ร้อนปรับสมดุลอ่านแล้วงงๆไงเอ๊ะตกลงให้กินหรือไม่ให้กิน <laughs> นะก็เป็นอย่างนี้ตกลงพยายามทานอาหารฤทธิ์เย็นเพื่อล้างพิษก่อนนะครับแล้วบางท่านที่จำเป็นจะต้องปรับสมดุลก็ค่อยไปปรับนะครับก็คือว่าถ้าเรากินอาหารฤทธิ์เย็นแล้วเรารู้สึกไม่สบายลองเติมเข้าไปดูซินะลองเติมเข้าไปดูซิว่าเติมร้อนเข้าไปบ้างเนี่ยเราจะสบายขึ้นไหมนะแต่นั้นนะครับก็จะมีไว้ เอาละครับถ้างั้นวันนี้น่าจะเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับส่วนท่านใดที่จะเจาะเลือดนะตรวจร่างกายนะวันพรุ่งนี้นะวันพรุ่งนี้ก็จะมีการเจาะเลือดตรวจร่างกายต่างๆก็อดข้าวอดน้ำตอนเที่ยงคืนนะ แต่ฟังให้ดีนะจ่ายตังค์เองนะ <laughs> นะใครก็จะต้องจ่ายตังค์เองนะครับแต่ว่าเจาะของเราได้นะของเราฟรีของโรงพยาบาลน่าจะเริญนะฟรีนะครับแต่ว่าของโรงพยาบาลที่ในกาญจนบุรีเนี่ยนะครับที่เจาะชุดใหญ่อันนั้นต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับตรงนั้นใครเบิกได้ก็ไปเบิกเอาละครับวันนี้น่าจะเอาไว้เท่านี้ก่อนครับเราจะได้พักกันเจริญธรรมสมฤดีครับ ครับพรุ่งนี้เจอกันที่นี่ตี 4:30นะ <laughs> ตี 4:30นะครับมาเจอกันที่นี่เราจะมีการสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ฝึกโยคะแบบละเอียดนะแบบ2 ชั่วโมง
ทาน ใบยะนางแล้วมึนหัว
กดน้ำร้อนใส่ก่อน
เอาอะไรใส่ครับ
น้ำร้อน
ร้อนร้อนใส่
ใช่ใช่ครับ เอาพรุ่งนี้ไม่ใช่นะเย็นนี้นะทานข้าวเนี่ย5 โมงเริ่มทานข้าวกันแล้วนะครับเดี๋ยวพี่น้องเริ่มไปทานข้าวถึงมีเวลาทานข้าวถึง6 โมงเย็นนะโดยประมาณนะครับเสร็จแล้วพักได้เลยนะเย็นนี้ไม่มีกิจกรรมอะไรให้เราพักผ่อนนะฝึกถอนพิษตัวเองใครต้องการกากคลอโรฟิลนะเอาไปพอกในจุดที่ไม่สบายนะมารับได้เลยนะครับมารับได้เลยวางไว้ตรงข้างนั้นดีกว่านะกากคลอโรฟิลเนี่ยใครไม่สบายที่ตรงไหนนะเอาไปวางไว้ในจุดที่ไม่สบายเอาผ้าห่อก็ได้หรือจะไม่ห่อก็ได้นะวางไว้ในจุดที่ไม่สบายนะครับมันจะลดอาการมันจะถอนพิษออกนะเซลล์ข้างในจะได้รับการปรับนะครับ
ท่านใดที่ลืมกุญแจนะคะ ท่านใดลืมกุญแจรถมีคนเก็บกุญแจรถได้ ขอเชิญไป